สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะสวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้มีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกันนะฮะต้องบอกว่าแหม่เซิ้งกันม่วนคักอยู่หลังฮ่านเลยทีเดียวนะฮะไม่ใช่หน้าฮ่านนะงานนี้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเซิ้งกันอยู่ที่หลังเวทีนะฮะกับเพลงอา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 แค่ร้องขึ้นมา
อย่าไปอย่าไปแอดโป้ยอะไรอะไรติดคอเมื่อกี้เอาลูกอมไหม
อาอาอา
อ๋ออ๋ออ๋อเพลงพี่ซู
อ่า โอ้เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าร้องยากมากนะครับโดยเฉพาะท่อนอาอาอาเนี่ยโอ้โหมันยากจริงๆนะฮะ
แล้วทำไมไม่ร้องโดเรมี เอ บี ซี ล่ะ อันเนี้ยร้อง ได้
D E F G K
ทั้งเพลงอ่ะร้องได้ท่อนนี้ละ
เดี๋ยวเอออันนั้นอ่ามากันต่อฮะแหมหลุดไปแล้วทีเดียวนะฮะก็นี่แหละฮะเป็นความน่ารักของสาวๆนะฮะโดยเฉพาะต้าวลิสนะฮะคือหลายๆคนเนี่ยที่เป็นชาวไทยแอบแซวนะฮะบอกว่าแม่ถ้าแบบนี้นี่ลิซ่าคล่องแคล่วสุดนะฮะเพราะว่าถ้าจะออกแนวมาทางประเทศเรานะฮะเห็นเขาว่าออกแนวเซิ้งๆไทยๆกระ
ถูกแซวกันเยอะ
กระแซวกันไปนะฮะแต่ต้องบอกว่าทุกคนก็น่ารักกุ้งกิ้งนะฮะสนุกสนานนะฮะโดยเฉพาะต้าวลิสนะฮะดูจากใบหน้าของน้องได้เลยนะฮะว่าชอบเพลงพี่มากขนาดไหนอะเก็บ
จริงชอบค่ะทำท่าได้หมดทำตั้งแต่ยันสนามบินไงบนเวทีคอนเสิร์ตมาจนถึงหลังเวทีแบบนี้นะคะ
อืม
ก็เรียกว่าดูแลกันมาเป็นอย่างดีนะ ตอนน้องลิสพี่ก็เชียร์ตอนพี่ลิสก็เชียร์เรียกว่าไม่ทิ้งให้เหงาเดียวดายอย่างแน่นอน
แน่นอนเรียกได้ว่าอ้าวใครออกผลงานกันมาก็ช่วยกันดันช่วยกันโปรโมทกันไปนะฮะก็ปังกันไปยกแก๊ง
บอกหน่อย แอดบอยบอกเพื่อนๆหน่อยคลิปนี้อยู่ที่ไหนยังไง
คลิปนี้อยู่บนถนนนะฮะนอกสถานที่
ไม่ใช่สิ อยู่ใน TikTok ของ Blackpink
ไม่จะกำลังจะขออภัยเรื่องเสียงเรื่องซาวท่านผู้ชมก่อน
อ๋อ อ่า
นั่นแหละอ่ะก็อยู่ใน TikTok นะฮะของ Blackpink นะฮะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะฮะที่ช่องทางของเขานะฮะใครอยากเห็นความน่ารักแบบเต็มๆนะฮะเข้าไปชมได้เลย
อ่า ส่วนใครอยากตามเรื่องราวร้อนๆและ เคป๊อปก็ช่อง TikTok อภินิวส์มีเหมือนกันพิมพ์เหมือนกับ YouTube เลย เชื่อไหมหลายคนไม่รู้ไม่เคยบอกใครเลย
บางคนไม่รู้นะฮะถ้าใครถ้าใครทราบแล้วรู้ข่าวแล้วเข้าไปกดให้เขาสองครั้งนะฮะกดติดตามสองครั้งเรียบร้อยเลยนะฮะเท่านั้นเอง
อย่าไปเชื่อนะทุกคนมันคือการกดออกนะคะ แอดปอยพูดอะไรเดี๋ยวหารร้อยไปเลยนะร้ายมากจริงๆนะ วันนี้โอเคไหมกับภาพหลังเวที เออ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 อย่างเงี้ยแอดปอยโอเคยัง
<laughs> รู้สึกโอเคมากครับเพราะว่าไม่ปกติก็จะมีเป็นภาพนงภาพนิ่งอะไรไงแต่วันนี้มาเขาเรียกว่าเป็นคลิปแอะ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 แบบนี้ก็ชอบเลยนะฮะอ่ะ
อ๋อเป็นเคลื่อนไหว จ้ะ
เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าตอนนี้ไปก่อนเพื่อนๆสวัสดีครับ
วัน ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย